อรุณสวัสดิ์ครับท่านผู้ชมครับขณะนี้วันที่ 28 มีนาคม 2025 นะครับ แม่ การเวลานี้รวดเร็วเหลือเกินนะครับมาปั๊บจะสิ้นเดือนมีนาคมแล้ว ตั้งแต่ตะกี้เนี่ยเรายังคุยกัน <laughs> แต่ปีใหม่ วันแห่งความรัก แล้วเนี่ยจะสิ้นเดือนมีนาคมจะหมด quarter หนึ่งของปีแล้วโอ้โหอ่ะโอเคครับให้สร้างความสุขให้กับตัวเองนะครับทุกท่านนะครับอย่าไปเครียดกับชีวิตมาก เรามาดูฟุตบอลไทยลีก1นี่นัดที่27ของฤดูกาลแล้วนะครับอ๋อก็จะจบ ฤดูกาลละแหมก็แชมป์ก็ใสๆแล้วน่าจะเป็นบุรีรัมย์แล้วแหละ 99.99 และ 99% นะครับ เรามาดูโปรแกรมการแข่งขันนะครับ ของนัดสุดสัปดาห์เลยครับจะคิกออฟกันระหว่างวันที่ 28 ถึง 30 มีนาคมนะครับก็ถึงวันอาทิตย์นั่นแหละฮะ วันนี้นะครับมีเตะ1คู่นะครับราชบุรีนะครับเมืองโอ่งนะครับ อยู่อันดับที่5ของตารางณปัจจุบันนะครับ1ทุ่มตรงพบกับประจวบนะครับเดินทางไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะครับประจวบเที่ยวนี้ ประจวบนี้อยู่อันดับ6นะครับหลังอันดับ6สุดยอดครับประจวบในฤดูกาลนี้ แหมสุดยอดไม่รู้ว่าจะ เขาเรียกว่าอะไร เกินคำบรรยายครับประจวบเก่งจริงครับโค้ชเตี้ยนำทีมประจวบมาด้วยฝีมือแกแท้ๆเลยครับแม่อยากให้มาคุมเมืองทองเหลือเกินนะครับ ก็เป็นความโชคดีของประจวบนะครับ พรุ่งนี้นะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับหลังจากเอาชนะลำพูนวอริเออร์ในบ้านมาได้ก็จะ เปิดบ้านพบกับระยองต่อเลยนะครับพรุ่งนี้ 18 นาฬิกานะครับตรงกับวันเสาร์ที่ 29 นะครับ ก็บุรีรัมย์เนี่ย ช่วงนี้กำลังทำเขาเรียกว่าอะไรทำผลงานอย่างดีที่สุดเลยน่าจะเป็นฤดูกาลที่แจ่มที่สุดเลยฮะ เข้าถ้วย ACL Shopee แล้วก็ FA Cup ก็ยังอยู่ในเส้นทางนะครับก็ ลุ้นแชมป์แทบจะทุกแชมป์เลยครับหลังอันดับหนึ่งของตารางก็หมายความว่าน่าจะเป็นแชมป์แล้วแหละ พบกับระยองก็น่าจะเก็บ3แต้มได้ แอดมินเดานะครับน่าจะเป็นเช่นนั้น คู่ต่อมานะครับนครราชสีมา FC ที่อันดับที่10ของตารางนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดทีมอันดับที่12ของตารางนะครับพอเข้าใจได้ครับสิงห์เชียงรายครับ ก็เกิดปัญหาน้ำท่วมเอ่ย ลดขนาดของทีมเอ่ยมาได้ตรงนี้ได้ ถือว่าสุดยอดนะครับว่ากันฤดูกาลหน้านะครับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะครับ หนองบัวพิชยะนะครับทีมอันดับที่13ของตารางจะพบกับสุโขทัย FC ทีมอันดับที่9ของตารางนะครับ สุโขทัยทำผลงานได้ดีนะครับ ฤดูกาลนี้ทำผลงานได้ดีเช่นเดียวกันกับหนองบัวครับหนองบัวเนี่ยต้องลุ้นตกชั้นอยู่นะครับต้องลุ้นอยู่ อุทัยธานี FC นะครับทีมอันดับที่ 8 ของตารางพบกับ BG ปทุมถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์ได้ไหมเนี่ยBG ปทุมอยู่อันดับที่ 3 อุทัยธานีอยู่อันดับที่ 8 นะครับโอ้คู่นี้น่าติดตามนะครับ แล้วก็อุทัยธานีเป็นเจ้าบ้านด้วย 19 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับผมวันเสาร์นะครับ ข้ามไปวันอาทิตย์นะครับลำพูนวอริเออร์ทีมอันดับที่ 10 ของตารางนะครับ ตารางขี่กันอีกแล้วลำพูนที่ 10ขออภัยนะครับช้านิดนึงตอนนี้ ลำพูนแล้วก็นครศรีราชสีมาต้องอยู่อันดับที่ 11นครราชสีมาอยู่อันดับที่ 11 นะครับขออภัยนะครับนะตะกี้พูดอันดับที่ 10ซะเนี่ย ลำพูนวอริเออร์นะครับทีมอันดับที่ 10 ของตารางนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของการท่าเรือ FC นะครับ คู่นี้ก็มันนะครับ หลังจากลำพูนเนี่ยถือว่าโดนกดดันมาเยอะนะครับ อาจจะเก็บ3แต้มได้หรือไม่นะครับการท่าเรือจะเป็นผู้ให้คำตอบนะครับ 18 นาฬิกาของวันอาทิตย์นะครับ แบงคอกยูไนเต็ดนะครับทีมอันดับที่ 2 ของตาราง 18 นาฬิกาจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของขอนแก่น ยูไนเต็ดขอนแก่นนี่น่าจะตกชั้นแล้วแหละ ก็ แบงคอกน่าจะเก็บ3แต้มได้แต่ว่าบุรีรัมย์ก็น่าจะเก็บ3แต้มได้ไม่มีอะไรแล้วฮะก็ เตะให้ครบนะฮะว่าอย่างนั้นนะฮะ เดี๋ยวรอประกาศแชมป์อย่างเป็นทางการอีกทีหนึ่ง นครปฐมยูไนเต็ดนะครับที่อันดับที่15ของตารางพบกับเมืองทองนะครับ ทีมอันดับที่7ของตารางนะครับนครปฐมเนี่ยก็ หากดูแต้มนะครับ ก็ยังพอมีลุ้นในทางทฤษฎีอยู่ในทางปฏิบัติเนี่ยยากแล้วยากเดี๋ยวเราไปดูตารางคะแนนกันนะครับผมอ่ะตามมานะครับผม สำหรับตารางคะแนนนะครับล่าสุดเลยนะครับ เมื่อวานก็นำเสนอไปหนึ่งรอบแล้ว ก่อนการแข่งขันนะครับก็เอาล่าสุดมาให้รับชมเช่นเดิมนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดครับ โอเคครับผม ยังการท่าเรือกับเมืองทองเนี่ยยัง24แมตช์อยู่นะครับ ลืมไปแล้วต้องมาโคจรมาพบกันหรือเปล่าเดี๋ยวแอดมินติดตามให้ครับผม บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับแข่ง25ชนะ19เสมอ4แพ้2มีอยู่61แต้มนะครับ หากเก็บแต้มได้ก็จะทิ้งไปอีก แต่ต้องดูผลในวันนี้ครับทางทฤษฎียังไล่กันทันอยู่ครับแต่ว่าทางปฏิบัติไม่น่าจะทันแล้วแหละ 99.99 และ 99% นะครับบุรีรัมย์น่าจะ winner ครับในฤดูกาลนี้นะครับ ทีมอันดับที่2คือแบงคอกยูไนเต็ดนะครับ มี54แต้มนะครับแข่ง25ชนะ16เสมอ6แพ้3นะครับ BG ปทุมนี่ตามมาห่างๆนะครับ แข่ง 25 มีอยู่ 45 แต้ม การท่าเรือ FC นะครับ 40 แต้มเท่ากับราชบุรีนะครับ การท่าเรือเนี่ยแข่ง 24 นี่ชนะ 11 เสมอ 7 แพ้ 6 นะครับมี 40 แต้ม ราชบุรีก็ 40 แต้มนะครับ พีทีประจวบนะครับตามมาห่างๆนิดนึงมี 37 แต้มโอ้เท่านี้ก็เกินฝันแล้วนะของแฟนๆประจวบรวมทั้งแอดมินด้วยที่เชียร์ โค้ชเตี้ย โดยการส่วนตัวอยู่แล้วโค้ชเตี้ยกับมูรินโญ่แอดมินเชียร์เป็นการส่วนตัวมาตั้งแต่ไหนแต่ไรละ มี 37 แต้มนะครับหากเป็นไปได้โค้ชเตี้ยโชว์ผลงานขึ้น top five ให้ดูหน่อย แล้วก็เมืองทองนะครับ เมืองทองอยู่อันดับที่ 7 นะครับมี 35 แต้มเนี่ยหล่นมาจากนู่นแหละอันดับที่ 3 ที่4นะครับหล่นลงมานะครับมีครั้งหนึ่งแล้วที่ขึ้นไปได้แล้วก็หล่นลงมา อันดับที่ 8 อุทัยธานี FC นะครับ 33 แต้ม พบกับสุโขทัย FC นะครับ 33 แต้มนะครับ นะครับ แฟนๆเบนจามินเดวิดนะเอาใจช่วยนะครับวันนี้ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์นะครับอาทิตย์นี้ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์นะครับ ลำพูนวอริเออร์นะครับ อยู่อันดับที่ 10 นะครับมี 32 แต้มตามด้วยสวาทแคทนครราชสีมา FC 31 แต้มโอ้น่าชมเชยครับนครราชสีมา FC นะครับ โดยปกติแล้วทีมที่ ขึ้นมาจากไทยลีก 2เงี้ยอยู่อันดับที่ 10 11 เนี่ย น้อยครับ นอกจากจะหล่นลงมาท้ายๆตารางครับ จะเป็นเช่นนั้นชื่นชมครับผม ตามมาติดๆนิดนึงเชียงรายยูไนเต็ดนะครับ29 แต้มหนองบัวพิชยาและระยองนะครับเนี่ยขึ้นมาจากไทยลีก 2 นะครับเนี่ย มี 26 แต้มนะครับเท่ากันเลยชิงกันนะครับ ชิงลำดับกันอยู่ครับระหว่าง หนองบัวพิชยาแล้วก็ระยอง FC 3 4 5 แมตช์สุดท้ายล่ะใครจะอยู่ใครจะไปออกหมู่ออกจากเดี๋ยวรู้เรื่องครับผม นครปฐมยูไนเต็ดนะครับมี 21 แต้มนะครับนี่ เสี่ยงต่อการตกชั้นมากเลยครับแต่ทางทฤษฎียังได้ครับแต่ปฏิบัติเนี่ยอาจจะยากนิดนึงแต่ก็ต้องสู้ต่อไปครับผม ขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับมี 12 แต้มน่าจะไปไทยลีก 2 นะครับรอเช็ควันนี้ก่อนรอเช็คอาทิตย์นี้ก่อนว่า จะเป็นเช่นไรนะครับเนี่ยก็ไปพบกับทูแบงคอกก็ น่าจะหายเช่นกันนะครับอาจจะ เตรียมทีมเตรียมงบประมาณลงไปไทยลีก 2 ได้แล้วมั้งขอนแก่นยูไนเต็ดอ่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับติดตามรับชมผลการแข่งขันไปด้วยกันนะครับขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนมีเงินมีทองใช้เยอะๆนะครับสวัสดีครับ